คุณผู้ชมครับช่วงนี้เนี่ยโควิด สิบเก้า อย่างที่เราเห็นนะฮะต้องปรับตัวกันไป
ครับ
น้องๆนักเรียนนักศึกษาก็เช่นเดียวกันนะครับเรียนออนไลน์กันอยู่ที่บ้านหลายคนบอกว่าเรียนออนไลน์ก็พอจะมีเวลานะครับ
ค่ะ
ก็สลับสับเปลี่ยนไปช่วยเหลือครอบครัวไปดูอย่างน้องคนนี้ครับก็ไปช่วยเหลือคุณแม่นะครับส่งอาหารแต่ว่าบางจุดบางสถานที่น้องบอกว่าโอ้โหกว่าจะไปถึงบ้านลูกค้าก็ลำบากพอสมควรครับ
สวัสดีค่ะ เมืองพลฟู้ดเดลิเวอรี่ค่ะ ยินดีส่งทุกที่ที่คุณลูกค้าต้องการเลยนะคะ แต่บ้านคุณลูกค้าอยู่ตรงไหนล่ะคะ ไม่มีใครเลยค่ะ ดูสิ
เออนะ
เป็นไงฮะ
ค่ะ
เออ
ไปส่งได้ทุกที่แต่
ได้ทุกที่
นางเก่งนะ เออ
เวิ้งว้างมาก
เว้นวรรคไว้ถูกจังหวะมาก แต่แล้วก็ให้เห็นเลยว่าเป็นอย่างไร
แล้วก็ให้เห็นภาพ
ค่ะ
บ้านคุณลูกค้าอยู่ตรงไหนคะ
ไม่เจอเลย
เนี่ยฮะ ไม่เห็นวี่แววบ้านลูกค้าครับ
ค่ะ
นางสาวกนกวรรณจิตไทยส่งหรือว่าน้องปังปอนอายุสิบหกปีนะครับก็ไลฟ์ถามลูกค้าท่ามกลางบรรยากาศกลางทุ่งที่ร้อนอบอ้าวฮะเห็นหน้ายิ้มยิ้มแบบนี้แต่ในใจเนี่ยโอ้โหน้องบอกรู้สึกกลัวมากนะครับ
บ้านคุณลูกค้าอยู่ตรงไหน ตาม จี พี เอส ไป พอหนูเข้าไปมันก็มีแต่ไร่มันไร่อ้อยหนูก็เลยกลัวมากค่ะหนูไม่มีเพื่อนหนูก็เลยเอามือถือมาอัดคลิปวิดีโอเพื่อให้มีเพื่อนคุยแต่สุดท้ายหนูก็ได้ไปเจอบ้านลูกค้าค่ะ
อ้าว
เอ็นดูอะ
สุดท้ายก็เจอนะแต่ว่าระหว่างทางมันอาจจะดูแบบว่า
ค่ะ เปลี่ยวๆหน่อย
น่ากลัวไปหน่อย
เดี๋ยวเมื่อกี้
เออ
นะ
เจอแล้วบ้านลูกค้าอยู่ตรงไหน
อยู่ไหน อยากรู้เหมือนกัน <laughs> บ้านอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยน้องปังปอนตอนนี้เรียนอยู่ปวชปีสามนะครับวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นตอนนี้ก็เรียนออนไลน์กันแล้วก็การเรียนออนไลน์ตอนนี้เนี่ยน้องปังปอนบอกว่าเรียนแบบวันเว้นวันแล้วน้องเห็นคุณแม่เปลี่ยนอาชีพมาขายอาหารตามสั่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
มาขี่รถจักรยานยนต์ส่งอาหารของเมืองพลฟู้ดเดลิเวอรี่ครับก็มีรายได้นะครับน้องก็เลยอยากใช้เวลาว่างช่วงที่ไม่ได้เรียนเนี่ยมาช่วยคุณแม่อีกแรงหนึ่งก็เลยไปสมัครรับจ้างขี่รถส่งอาหารครับได้ค่าจ้างส่งเนี่ยวันหนึ่งสามร้อยถ้ามากๆหน่อยเนี่ยขับทีๆแบบคนสั่งเยอะๆเนี่ยเป็นพันนะครับ
ค่ะ โอ้ เยอะนะคะ
ไปจนถึงพันบาทก็มีนะครับบางวันเจ้าของธุรกิจเมืองพลฟู้ดเดลิเวอรี่เนี่ยบอกว่าช่วงโควิด
ค่ะ
สิบเก้า แบบนี้รวมกลุ่มกันกับเพื่อนๆเปิดธุรกิจรับซื้อของและอาหารส่งถึงบ้านเปิดเป็นธุรกิจเล็กๆครับเพราะเห็นว่าหลายคนอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันต่อมาก็พบว่าได้รับเสียงตอบรับอย่างดีปัจจุบันครับเมืองพล
ค่ะ
ฟู้ดเดลิเวอรี่เนี่ยมีพนักงานส่งอาหารเนี่ยสิบห้าคนแล้วครับ
ค่ะ
นะแล้วก็ มีไรเดอร์อีกหนึ่งคนนะครับนอกจากนี้น้องปังปอนเนี่ยที่เราเห็นภาพน่ารักน่ารักแบบนี้น้องเป็นพนักงานส่งอาหารคนที่อายุน้อยที่สุดในทีมนะฮะ
ค่ะอืม น่าชื่นชมมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยน้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะทำตามกฎจราจรนะคะ
ครับ
น่าชื่นชมมากๆ